สวัสดีครับ วันนี้เป็นการ sign in นะฮะด้วยโซเชียลมีเดียด้วย Google นะฮะเป็นตอนที่ 2 จากตอนที่แล้วที่ผมทำเรื่องFacebook นะครับ ในตอนนี้ทาง Front End เนี่ยครับผมตอนนี้ผม Start แอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ Back End นะฮะผมก็ Start ตัว เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ง่ายๆ ที่ ใช้โค้ดจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งมี route เป็น Express Route เป็น REST API อยู่นะครับ ทีนี้ ในการ front end เนี่ยเพื่อที่จะให้ปุ่มนี้มาแล้วเราสามารถที่จะคลิกแล้วก็เปิด dialog box ที่ เราสามารถที่จะเลือก Google Account ได้เนี่ยก็ผมใช้ตัวช่วยเป็น library ตัวนี้นะครับ ชื่อ React Google Login นะครับ ซึ่ง ก็คล้ายกับตอนที่แล้วก็คือคล้ายกับ React Facebook Login นะครับเขาก็จะมีปุ่มนะฮะนี่ import มาใน ชื่อ Google Login แล้วก็ข้างในก็จะมี prop นะฮะที่เราสามารถที่จะ config ได้นะครับ ก็จะมี client ID นะฮะแล้วก็มี on success on failure ที่เป็น callback function ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าไปดูที่โค้ดนะฮะผมทำโค้ดไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ผมก็ install ตัว React Google Login ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ import เป็น default name นะฮะชื่อ Google Login นะครับ แล้วก็ มาใส่ ข้างล่างเนี่ยครับเป็นปุ่มนะฮะที่ มี configuration ก็คือ client ID นะฮะ แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่จะเป็นฟังก์ชัน callback หลังจากที่เวลา user คลิกแล้วก็เขา คลิกเข้าไปที่ sign in ด้วย Google แล้วก็มันสำเร็จนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีเดียวกับของ Facebook เลยนะฮะ ก็คือผม copy จาก Facebook มาแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อนะฮะ ชื่อฟังก์ชันก็จะเป็น sign in with Google นะครับ แล้วก็จะมี response นะครับ หลังจากที่ success แล้วก็จะมี response กลับมาเนี่ยผม console log ออกมาดูนะฮะ แล้วก็เอา response ที่ได้นะฮะ response มันจะมีข้างในมันก็จะมีหลายอย่าง ตัวที่ผมเอามาก็คือมีเป็น object นี้ที่ชื่อ token object ซึ่งข้างในก็จะมีพวก โทเค็นนะครับ ซึ่งเป็น access token ที่มีระยะเวลาสั้นที่เรียกว่า short lived token นะครับ แล้วก็ ตัว profile object นะครับ ซึ่งจะมี Google ID มีอีเมล มี name นะครับ แล้วก็เอาทั้งสองอย่างนี้มาสร้างเป็น user object ซึ่งจะส่งไปยัง backend ที่เป็น REST API นะครับ ซึ่งส่งไปที่ route นี้นะฮะ ซึ่งผมสร้างไว้ทาง backend เดี๋ยวจะไปดูกันนะฮะ ก็ชื่อ /sign in Google นะฮะ แล้วก็อันนี้ method เป็น post เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ส่ง user ไปนะครับ ทีนี้อย่างที่เราในขั้นตอน front end ที่เราต้องมีที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้ฮะ client ID ซึ่งอันนี้ผมสร้างไว้แล้วแต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะเอา client ID ซึ่งเป็น ID ของ Google นะฮะที่เราจะต้องมีในการที่จะใช้ Google Login ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยครับ ก็ต้องไปที่ นี่ฮะ console.developer.google นะครับ ถ้าเรามี Account ของ Google อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ sign in เข้าไปแล้วก็ไปสร้างแอปพลิเคชันได้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็นี่ผมสร้างไว้แล้วชื่อ Simple Login แต่ว่าถ้าเราจะสร้างใหม่เนี่ย ก็ให้กดที่ create new project นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ก็กด create new project นี้เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น new project เราก็สร้างตั้งชื่อ project name ได้นะฮะอันนี้ผมใช้ default นะฮะ แล้วก็กด create นะครับ ซึ่งพอเรา create แล้ว ตัว เดี๋ยวรอมันแป๊บนึงฮะ ก็ตัวที่เราเพิ่ง create เข้ามาเนี่ยฮะตัวนี้นะฮะ เมื่อเราได้มาแล้วนะฮะ คลิกมาที่ข้างบนก็จะชื่อเป็นชื่อโปรเจกต์ที่เราเพิ่งสร้างมาเนี่ยฮะ อันนี้เดี๋ยวก็จะไปที่ นี่ฮะ กด API and Services นะครับ แล้วก็มันจะมี pop up ด้านขวาขึ้นมาเนี่ย ก็เลือก Credentials เนี่ยครับ เราต้องสร้าง Credentials นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะฮะ ก่อนที่ จะ create credential เนี่ยก็กด configure consent screen นี้ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะไปใส่ข้อมูล ที่ต้องการนะฮะก็บอกว่าเป็น external นะครับ ก็คือสามารถที่จะ access มาจากภายนอกได้นะครับ สำหรับคนที่ใช้ Google Account เนี่ยก็สามารถที่จะ access application นี้ได้นะครับ ก็กด external แล้วก็ create นะครับ ทีนี้เราก็ไปใส่ตัว application name นะฮะ ซึ่งผมให้ชื่อ test แล้วกันนะฮะ แล้วก็ ข้างล่างนี้ ถ้าเรามีข้อมูลพวก privacy เป็นที่เราจะให้ user เขาอ่านอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะมาใส่ได้ แต่อันนี้ผมเอาคร่าวๆนะฮะ ก็ใส่แค่ application name นะฮะ แล้วก็กด save นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ credential นะครับ ปุ่ม credential นะฮะ แล้วก็ไป create credential ซึ่งเรายังไม่มีเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น API keys ตัวที่เราจะใช้ก็คือ oauth 2.0 client ID เนี่ยก็เดี๋ยวกด create credential นะครับ แล้วก็กด OAuth client ID นะครับ นี่ก็เลือกเว็บแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็อันนี้ชื่อมันก็ชื่อมาให้เป็น default ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะ ผมใช้ตัว default นี่แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว authorize JavaScript origin เนี่ยครับ ก็คือหมายความว่า แอปไหนที่จะมาที่จะ request ตัว OAuth ID เนี่ยฮะที่จะใช้ API ตัวนี้ ที่จะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ ก็เป็น front end ของ React front end ที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ก็คือตัว HTTP นะฮะ localhost นะฮะ 3,000 นะฮะ ถ้าในเป็นตัว production แล้วนะฮะ ก็จะเป็นชื่อของแอปพลิเคชัน front end ของเรานะฮะ เป็นโดเมนนะครับ นี้เมื่อใส่แล้วตัว authorize redirect URL เนี่ย ตอนนี้ยังไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเรามีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่จะทำ sign in ทางด้านเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราก็ต้องใส่ตัว authorize redirect URI นะซึ่งผม plan ว่า เดี๋ยวจะทำทางด้านเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์หมายความว่าเราจะไม่ได้ล็อกอิน front end แล้วจะไปล็อกอิน ทางด้านเซิร์ฟเวอร์ pure ๆ ซึ่งจะถือว่า secure กว่าปลอดภัยกว่าที่จะ sign in จาก user จาก front end แล้วก็ส่งพวกข้อมูลของ user จาก front end ไป back end แต่เดี๋ยวไว้ผมพูดอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เอา sign in ทางด้าน front end ก่อนนะครับ ทีนี้ผมใส่ตัว authorize JavaScript origin แล้วผม create นะครับ มันก็จะ create ตัว credential ให้แล้วก็ขึ้นมาเป็น client ID ซึ่งจะต้องเอาไปใช้ในตรงนี้ครับตัว client ID ก็คือตัว สำหรับ configure ที่จะให้เราสามารถ คลิก จาก front end แล้วก็ใช้ library ที่เรา install ก็คือ React Google Login ได้นะครับ ทีนี้ผมใช้ ตัว ID ของแอปเดิมที่ผมสร้างไว้แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวผมต่อเลยนะฮะที่โค้ดนะครับ ทีนี้ ผม console log ตัว response นะครับจากโค้ดเนี่ยครับ ก็คือหลังจากที่คลิกแล้วก็มี response กลับมาเดี๋ยวผม console log response นะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า response หน้าตาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมกด F12 นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ กด login with Google เนี่ยครับ มันก็จะ pop up dialog ของถ้าผู้ใช้มี account ของ use ของ Google มันก็จะขึ้นมา list account มาให้ อันนี้ผมมีหลาย account เดี๋ยวผมใช้ account ตัวนี้แล้วกันนะคลิกเข้าไป นะครับ พอมัน เรียบร้อยมี response กลับมาเนี่ยหน้า dialog นี้ก็จะปิดนะครับ แล้วก็จะมี response ที่ผม console log มาเนี่ยฮะนี่ก็ที่ตอบมาจาก Google หมายความว่า user คนนี้คนเมื่อกี้ที่เขาคลิก login เนี่ยเขาก็ authorize เรียบร้อยแล้ว Google proof มาแล้วว่าเขา มีตัวตนแล้วก็ส่งข้อมูลยืนยันมาเป็น token object นะฮะซึ่งผมอย่างในโค้ดเมื่อกี้ผมก็เอาตัว token underscore access underscore token ไปนะครับเราก็จะมีข้อมูลอื่นๆอีกนะครับที่ expires in ก็จะเห็นว่ามันระยะเวลามันสั้นนะครับที่มัน expire แล้วก็จะมีตัว profile ID profile object เนี่ยอยู่ข้างล่างนี้ก็จะมีข้อมูลของ user ซึ่งพวกนี้เป็นข้อมูล public นะครับ ก็คือมี Google ID นะฮะ มีอีเมล มี name นะฮะ ซึ่งผมก็ใช้ตัวนี้ครับ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็มา destructure ออกมานะครับ อันนี้ destructure 2 ชั้น อันแรก destructure เอา token object มาก่อน แล้วก็ใส่ colon แล้วก็ destructure ตัว access token มาอีกทีหนึ่งก็คือเอาตัวข้อมูล access token มานะครับ ดังนั้นชื่อตรงนี้มันจะต้องเหมือนกับชื่อที่ตอบกลับมาตรงนี้นะฮะ ก็คือตัว token object ก็จะต้องชื่อเหมือนนี้ พอชื่อเหมือนนี้เราก็สามารถที่จะ destructure property ข้างในออกมาอีกทีหนึ่งได้ แล้วตัว access token ก็ต้องชื่อนี้เหมือนกัน ฉะนั้นพอเรา destructure ออกมา มันก็จะเอาค่านี้ไป automatic นะครับ ทีนี้ นอกจากผม destructure token object แล้วก็ destructure ตัว profile object แล้วก็เอา Google ID email แล้วก็ name แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยฮะทั้ง access token Google ID email name เนี่ย ไปสร้างเป็น user object แล้วก็ส่ง user นี้ไปที่ back end นะครับ ทีนี้ในฝั่ง back end นะครับ ในฝั่ง back end นะฮะที่ผมมา back end เนี่ยครับผมก็ copy ตัว route เดิมของ Facebook เนี่ยครับ แล้วก็มา paste นะฮะเป็น post route นะฮะชื่อ route ก็คือ /sign in /google นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น express route ก็จะมี callback ที่เรา มี request มี response นะครับ แล้วผมก็ console log request body user ซึ่งจะถูกส่งมาจาก front end นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะ validate ตัว token ที่ส่งมาใน object ของ user เนี่ยเหมือนกับทาง Facebook เนี่ยก็ทำได้ก่อนที่เราจะไปจัดการว่า user คนนี้เป็น user ใหม่หรือเปล่า ถ้า user ใหม่เราก็เช็คกับ database นะครับ ถ้าเป็น user ใหม่ก็จะ sign up ถ้าเป็น user เก่าก็จะ sign in เข้าไปแล้วก็ดึงข้อมูล user มา แล้วก็ส่งข้อมูล ไปที่ front end และบางทีถ้าเราต้องการที่จะ ส่งโทเค็น JW token ไป front end ด้วยเราก็สามารถทำได้ในขั้นตอนนี้นะครับ ซึ่งโทเค็นตัวนั้นจะเป็นโทเค็นของแอปพลิเคชันของเราที่จะให้ user ล็อกอินเข้ามาในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ไม่เกี่ยวกับโทเค็นของ Facebook ซึ่งอันนั้นไอของ Google ซึ่งอันนั้นเราใช้สำหรับ แค่ validate user เฉยๆว่า user เขา sign in กับ Google เรียบร้อย ถ้า sign in กับ Google เรียบร้อยก็ถือว่าเราอนุญาตให้เขา sign in ที่แอปของเรา เราถึงจะมาออกโทเค็นให้เขานะครับ ทีนี้ทั้งตัว อันนี้ผมไม่ได้ทำ validate นะครับคือไม่ได้ส่งเป็น URL ไปเหมือนกับทาง Facebook ซึ่งทั้งของ Facebook แบบนี้ที่ผมส่งตัวใน URL ไปเนี่ยมันก็จะมีข้างในก็จะมีพวก query string ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นความลับนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัว client ID เนี่ยฮะแล้วก็ client secret เนี่ยฮะซึ่งมันถือว่าไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ดีนักสำหรับการทำ authentication นะครับ ถ้าเราอยากจะทำทางด้านเซิร์ฟเวอร์ sign in ทั้ง Google หรือ Facebook เนี่ย ของ Node.js เนี่ยเขามี library ชื่อ Passport นะครับ แล้วก็จะมี library ที่เราสามารถใช้ได้สำหรับ Facebook แล้วก็ Google ก็จะมี Passport Google นะฮะ Passport Facebook ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ เรียกว่า ทำ flow ของการ sign in ด้วย Facebook และก็ Google ได้ครบถ้วนด้วย Passport นะครับ เราไม่ต้องมาส่งไอ้พวก URL นี้เองแบบนี้นะครับ ส่ง เช็ค validate token เองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราแอปพลิเคชันของเราไม่ต้องการ requirement พวกนี้มากนัก แค่อยากจะรู้ว่า user เขา log in กับ Facebook หรือ Google ได้หรือเปล่าเนี่ย เราก็ทำง่ายๆ แค่ว่าใน front end เราใช้แบบที่ผมทำเนี่ยครับ ก็คือ sign in ได้แล้ว แล้วก็ได้โทเค็นมาได้ user มา แล้วก็ส่งข้อมูล user กับโทเค็นซึ่งเป็นข้อมูลที่ของ user ก็เป็นข้อมูล Public อยู่แล้วนะครับ ไปที่มาที่ front end แล้วใน front end เราไม่ต้องทำขั้นตอนพวกนี้ไม่ต้อง validate ซึ่งจะต้องใช้พวก app secret client secret นี่ครับไม่ต้องใช้แค่ได้รับตัว user information จาก front end มา แล้วก็มี access token ซึ่ง access token เอามาแค่เพื่อดูเฉยๆว่า user log in เข้าไปแล้วนะ แล้วก็ส่ง access token มาที่ back end เราก็สามารถที่จะเอาตัว user information ที่ถูกส่งมาจาก front end เนี่ยมาดำเนินการ authentication process ของเราได้ก็คือ เข้าขั้นตอนการทำ authentication process ของแอปของเราปกติ เช่น เช็คกับทาง Database ว่าเรามี user คนนี้ใน Database ไหม ถ้าไม่มีก็ sign up แล้วก็ส่งพวกคุกกี้ กลับไป front end เพื่อที่จะบอกว่า โอเค คุณ sign in แล้ว แล้วก็ส่ง JWT token ในรูปของคุกกี้ไปเพื่อที่ว่าในครั้งต่อไปเขาจะได้ไม่ต้องมาล็อกอินอีกอะไรเงี้ยฮะซึ่งตัวขั้นตอน process ของพวกนี้ผมทำไว้ในซีรีส์ตอนที่แล้วที่จะเป็น Next.js series นะครับ ค่อนข้างจะครบ ถ้วนนะครับ ซึ่ง ถ้าล็อกอินด้วย Google หรือว่า Facebook ต่างกันแค่ว่าขั้นตอนแรกที่ทาง front end เนี่ยเราไม่ใช่ user ไม่ต้องใส่อีเมลกับ password แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเราใช้แบบนั้นในฝั่ง back end เราก็จะเหมือนกัน ยกเว้นว่าเราจะใช้ตัว passport อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราจะต้องมี process อีก process หนึ่งที่จะต้องใช้ passport แล้วก็ มี process ต่างหากนะครับ ซึ่งตัวนั้นผมก็กะว่าเดี๋ยวว่าจะลองทำเป็น วิดีโอดูนะครับ ทีนี้ พูดซะยาวเลยฮะ ทีนี้มาดูตัว console log ที่ผม console ตัว request นี้ออกมาดูนะครับ ก็ในฝั่งนี่ฮะตัวนี้ที่ผมส่งมาเมื่อกี้ก็จะมีนี่ข้อมูลที่คลิกออกมามี 2 รอบนะครับ ซึ่งนี่ฮะก็จะมีข้อมูล ที่จะส่งมาจาก front end นะครับที่จะมี access token แล้วก็มี user information ซึ่งเราจะใช้พวกนี้นะครับที่ ในการทำ save ไป database หรือว่าสร้าง user ใหม่นะครับ นั่นก็เป็นคร่าวๆนะครับของการทำ social login นะครับ ของ Instagram หรือว่าของ GitHub ก็ process ก็ไม่ต่างจากนี้มากนะครับ ฉะนั้นผมจะจบตัว social login ไว้แค่2 provider ก็คือ Facebook กับ Google นะครับ แล้วพบกันในตอนถัดไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ